ต่อไปข้อ 4 ครับ หลังคาที่จอดรถระหว่างเมทัลชีทกับกระเบื้องลอน แบบไหนค่าใช้จ่ายถูกกว่ากันคะ ต้องการ save ค่า renovate ด้วย จริงๆแล้วคือท่านพูดถึงในเรื่องของราคาก่อน ราคาเนี่ยพอๆกันเลยนะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้นะ คือมันอาจจะต่างกัน จริงๆแล้วมันบอกได้ไม่ชัดเจนหรอกครับ เพราะว่ามันยังไม่ลงรายละเอียดนั่นเองถูกไหมคือมันจะมีรายละเอียดที่ตามมาอีกระหว่างหลังคา 2 ประเภทนี้คือราคามันพอๆกัน แต่ว่าถ้าให้ลงรายละเอียดเพิ่มถูกไหมเป็นไปไม่ได้อะว่าเราอยู่ๆแล้วเรามาใช้เมทัลชีทปุ๊บแล้วก็จบเลยถูกไหมหรือใช้กระเบื้องลอนแล้วจบเลย ส่วนที่ตามมานะครับทุกคนรายละเอียดที่ตามมาที่คุณก็ต้องรู้อีกอะหรือถ้าคุณไม่รู้ช่างก็จะถามคุณอ่ะหรือบางครั้งช่างไม่ถามนะมีใครเคยเจอไหมช่างไม่ถามเลยรอคำสั่งอย่างเดียวเอาก็คุณไม่ได้บอกนี่แล้วพอเราถามว่าเอาแล้วตรงนั้นไม่ทำเหรอตรงนี้ไม่ติดเหรอเอาก็คุณไม่ได้บอกนี่ว่าให้ทำอะไรเงี้ยใช่ไหมครับทุกคนรู้ไหมครับว่าสิ่งที่ตามมารายละเอียดของพวกนี้มันอยู่ที่อะไรครับเมทัลชีทอยู่ที่ตัวช่างอาจจะถามคุณต่อนะตัวนี้มันจะไปดูบ่งบอกแล้วว่าอะไรจะแพงหรือจะถูกกว่าอะไรนะครับเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่นเมทัลชีทนะครับช่างถามกันมามีฉนวนไหมเห็นไหมเอาแบบมีฉนวนไหมพี่ถ้าหรอมีเป็นไงครับอ้าวราคาตัวนี้สูงกว่าแน่นอนเห็นไหมเปรียบเทียบไปแล้วเมทัลชีทราคาสูงกว่าเริ่มสูงกว่ากระเบื้องลอนแล้วมีฉนวนไหมเอาฉนวนแบบไหนครับพี่ความหนาเท่าไหร่ครับฉนวนก็มีหลายแบบอีกความหนาเท่าไหร่อ้าวยิ่งใช้ของดียิ่งใช้ความหนาเยอะขึ้นราคาก็สูงขึ้นไปอีกอันนี้ถามแค่เมทัลชีทก่อนนะครับยังไม่ไปที่กระเบื้องลอนนะเห็นไหมอ้าวมีฉนวนเสร็จนี่เรายังไม่ได้พูดไอตัวเมทัลชีทเกรดของเมทัลชีทอีกนะทุกคนนะเห็นไหมมันมีปัจจัยอีกหลายอย่างเลยที่คุณควรจะต้องรู้ยี่ห้อความหนาเห็นไหมยี่ห้อดีราคาก็สูงขึ้นยี่ห้อถูกก็มีบางยี่ห้อเสร็จมีอะไรครับสีเห็นไหมเอาสีแบบไหนสีก็มีผลกับเรื่องของราคาอีกเห็นไหมครับมันมีปัจจัยอีกหลายอย่างฉะนั้นมันเลยบางทีถามแบบนี้มันเลยบอกได้ไม่ชัดว่า อันไหนถูกหรือว่าแพงกันแน่อยู่ที่ว่าสเปคลงรายละเอียดแบบนี้เห็นไหมพอมีฉนวนอีกคำถามต่อไปคืออะไรครับมีฝ้าไหมพี่เห็นไหม เอาฝ้าแบบไหนครับเป็นยิปซัมหรือเป็นระแนงเห็นไหมเพิ่มราคาค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราไม่มีพวกนี้เลยมันก็อาจจะไม่สวยหรือใช้ประโยชน์ไม่ค่อยดีถูกไหมครับบางครั้งมันก็ต้องมีนะ ทีนี้มาดูฝั่งของตัวกระเบื้องลอนบ้างเห็นไหมหลังคาเมทัลชีทถ้าไม่ติดฉนวนฝนตกก็เสียงดังอีกรำคาญเหมือนเสียงสังกะสีเลยแต่ถ้ามีฉนวนอีกฉนวนแบบไหนฉนวนแบบตัว PU ไหมหรือ PE ไหม PU ก็มีอีกว่าพอ PU แล้วแบบจะเอาแบบเป็นตัวมี metal sheet มาแนบอีกไหมอีกชั้นหนึ่งไหมเป็นแซนด์วิชไหมหรือ PU อย่างเดียวโชว์ไปเลยหรือว่าอะไรแบบนี้ถูกไหมครับอันนี้เห็นไหมมันก็ค่อยๆเพิ่มมาเพิ่มมาแต่ถ้าเป็นกระเบื้องลอนอาจจะไม่ต้องใช้ตัวฉนวน PU แล้วเพราะว่า ลักษณะของตัววัสดุมันเป็นตัวซีเมนต์ใช่ไหมครับมันไม่มีผลในเรื่องของเสียงมากถ้าฝนตกก็คือไม่ต้องใช้แล้วก็เรื่องของความร้อนก็ไม่ได้ร้อนเท่าตัวเมทัลชีทนั่นเองแต่เรื่องของความสวยงามมันอาจจะต้องมาตีฝ้าปิดเหมือนกันเห็นไหมครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับทุกคนที่อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งที่มันมีผลว่าเรา ควรจะเลือกหลังคาวัสดุหลังคาประเภทไหน ก็คือบางคนอาจจะไม่รู้จริงๆนะครับ หรือช่างอาจจะไม่ได้บอก หรือช่างก็อาจจะไม่ได้รู้ด้วย ก็คือในเรื่องของความลาดเอียงของหลังคาครับทุกคนมีผลในการเลือกใช้วัสดุหลังคานั่นเองเห็นไหมทุกคนรู้ไหมครับ slope ของหลังคานั่นเอง มีผลในการตัดสินใจว่าเราควรจะเลือกใช้หลังคาแบบไหน หลังคามีหลายแบบนะครับ CPAC Monier กระเบื้องลอนคู่ลอนเล็กลอนลูกฟูกเมทัลชีทหรือกระเบื้องอย่างอื่นอีกนะครับมีอีกหลายอย่าง หรือกระเบื้องที่เป็นแบบคล้ายๆเป็นยางกระเบื้องอะไรนะที่เขาใช้ตามแบบพวกรีสอร์ทอ่ะก็มีอีกถูกไหมฮะมีกระเบื้องหลายๆแบบนะครับแต่ละประเภท slope ของหลังคาไม่เหมือนกันนะครับแปลว่าอะไรครับ บางครั้งนะครับ ทุกคนเราไม่สามารถไปกำหนดได้นะว่าหลังคาแบบนี้อยากได้ slope แบบนี้เท่านั้นไปบังคับไม่ได้ ซึ่งเพราะอะไรรู้ไหมครับ มันขึ้นอยู่กับพื้นที่หน้างาน ว่าควรจะเป็น slope แบบไหนถูกไหมบางหน้างานไม่ควรทำลาดเอียงเยอะ บางงานไม่ควรทำเรียบจนเกินไปอะไรแบบนี้ถูกไหมครับ มันจะเป็นตัวบอกนะ เพราะว่าเราไอสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นบ้านสร้างใหม่ไงมันเป็นงาน renovate แปลว่าระยะห่างต่างๆ มันมีจำกัดอยู่แล้ว ความสูงของตัว slope หลังคาที่ควรจะทำได้มันมีจำกัดอยู่แล้วนั่นเองเห็นไหมมันเลยมาบังคับเราหมดเลยว่าเราควรจะทำเป็นหลังคาใช้หลังคาแบบไหนนะครับ